งานวิ่งหวาน
งานวิ่งหวาน
แตงโม
แย่อย่างเดียวบันไดบ้านสูงครับ
Watermelon
สูงแล้ววนครับ ถ้าเป็นบันไดธรรมดาแบบบ้านปีที่แล้วนะ
บรรยากาศสวยมาก เจอร้านแตงโม เสน่ห์ของนักวิ่ง มีจราจรด้วย บรรยากาศดีมากครับวันนี้ เย็นๆ รันเนอร์สีเหลืองครับ สำหรับวันนี้วิ่งผลัดแตงโม อากาศดีมากครับ สวัสดีตอนเช้า Good morning.